เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟรังสิตนะครับผม ก็พาทุกท่านมาชมขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลราง ขบวนที่ 8 นะครับก็เป็นรถสายเหนือ เส้นทางเชียงใหม่กรุงเทพ ตอนนี้นะครับก็เห็นไฟ2ดวงนะครับของรถดีเซลรางแดวู กำลังจะเข้ามาจอด ก็มีพนักงานนะครับผมเตรียมถือบันไดเนี่ย อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสาร เพราะสถานีรังสิตเนี่ยก็เป็นชานชาลาสูง รถกำลังค่อยๆไหลเข้ามาแล้วนะ มาแบบเงียบๆเลยนะครับผม วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาชมสถานีชานสูงกันบ้าง มาแล้วครับ คันนำเป็นแดวู2527ก็ไม่ค่อยมีคนลงนะไม่มีเลยว่างั้นดีกว่า <laughs> ทางด้านท้ายขบวนนะก็ให้สัญญาณไฟ ปล่อยขบวนรถออก หวีสนั่นนะโอ้โหรถดีเซลรางแดวู เป็นเสียงสุดยอดเลยนะครับผม สถานีต่อไปนะครับสถานีดอนเมือง เดี๋ยวเพื่อนๆครับเรามาชมขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีที่ 9 กรุงเทพ โทษนะครับผมต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ ก็ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงสถานีต้นทางนะก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยชินปาก <laughs> เข้าสู่สถานีรถไฟรังสิตนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับ เป็น QSY 5203
โปรดทราบนะครับ ขบวนรถผู้โดยสารความร่วมมือ เอกราวันที่ 9 ผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ครับ เมื่อผ่านขบวนแรกครับ ผู้โดยสารที่ขอลาออกได้ ที่สถานีนั่งรถเรียบร้อยนะครับ ขอกล่าวสถานีครับสถานีเราต้องถามสถานี
ขบวนยาวมากนะขบวน9นะริ้วขบวนนะครับหัวรถจักรโอ้อยู่ทางด้านนู้นเลยเกือบสุด ขอบชานชาลา ทางด้านท้ายขบวนนะครับก็ มาดูทางซ้ายนะนี่ก็เกือบสุดเช่นกันนะครับผม นะก็เป็นขบวนรถสายเหนือนะ ได้ยินเสียงรถจักรเปิดหวีดแล้วนะครับทางด้านนู้น สำหรับขบวน9นะเมื่อออกจากสถานีรังสิตแล้วก็จะจอดอีกทีนะครับที่สถานีอยุธยา ก็เรียกง่ายๆว่ายิงยาวเลยนะ นี่สำหรับป้ายด้านข้างตัวรถนะก็เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะ เรามาชมขบวนรถเร็วที่112นะครับผมต้นทางสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้ขบวนรถเนี่ยล่าช้าเยอะมากนะ ก็มาถึงสถานีรังสิต ทุ่มครึ่งนะครับผม ช้ากี่นาทีก็ลองนับเอานะปกติจะต้องมาถึงเย็นๆ ก็กำลังจะเข้ามาจอดนะ ทำขบวนโดยอัลสตอม4212
โปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีรังสิตนะครับขบวนรถจากเทียบชานชาลาพิเศษเป็นขบวนรถเร็วนะครับขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากเด่นชัยปลายทางสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผู้โดยสารนะครับที่มีความประสงค์ลงสถานีรังสิตตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ออกจากสถานีรังสิตไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมือง และสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีต่อไปครับ
สำหรับทางด้านท้ายขบวนนะครับผมก็มีการขนสินค้าลงด้วย
112 โดยสารหน้าเรียบร้อยครับ